สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ที่บ้านอากาศหนาวไหมคะเด็กๆ ที่บ้านคุณครูอากาศหนาวมากเลยนะคะ ยังไงช่วงนี้เด็กๆก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของเรานะคะ วันนี้เป็นเช้าวันอะไรคะเด็กๆ วันนี้เป็นเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้คุณครูเอจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ วันนี้เราจะไปประดิษฐ์ช้างด้วยกัน ก่อนที่เราจะไปประดิษฐ์ช้างนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆร้องเพลงช้าง เด็กๆร้องเป็นไหมเอ่ย เรามาร้องไปพร้อมๆกันนะคะ ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็ตัวไม่เบา จมูกยาวๆ เรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวง เรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว อุปกรณ์นะคะ ให้เด็กๆเตรียม กระดาษนะคะ กระดาษสีหรือว่ากระดาษธรรมดาก็ได้ หลอด กาวนะคะ ส่วนช้างวันนี้นะคะ จะเป็นช้างที่เป่าได้ แต่สำหรับที่บ้านใครไม่มีอุปกรณ์นะคะ ก็ให้เด็กๆวาดรูปช้างมาแทนก็ได้นะคะ วาดรูปช้างและระบายสี หรือว่าเด็กๆจะทำงานตามแบบที่คุณครูส่งไปนะคะ นี่คือช้างของคุณครูนะคะ เป่าได้ด้วยนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วิธีการทำช้างของเราเด็กๆพอทำได้ไหม ในคลิปเด็กๆจะเห็นว่ามันมีการใช้มีดหรือว่าใช้คัตเตอร์นะคะ อาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กๆนะคะ เด็กๆให้ผู้ปกครองนะคะ ให้พี่หรือว่าให้ใครก็ได้นะคะ ช่วยเด็กๆทำ ถ้าใครไม่มีอุปกรณ์นะคะ ก็ให้เด็กๆวาดรูปช้างมานะคะ แล้วก็ระบายสีมาให้สวยงาม จะทำช้างแบบไหนก็ได้นะคะ หลังจากเด็กๆทำงานเสร็จแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีนิทานช้างกับมดมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เด็กๆไปลองดูซิว่าช้างตัวนี้มีนิสัยแบบไหนน่ารักไหมเอ่ย แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ